เอาละค่ะโมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri Ch กับเกม Star Project ในเรื่องของคาอื่นหรือว่าเนียของเรานั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้มาถึงในเรื่องบทที่ 3 กันแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดเสียงหรือยังนะ เปิดเสียงสักหน่อยแล้วกัน โอเค ได้ วันนี้ต้องไปที่สถานีโทรทัศน์ใช่ไหมครับ ก็ มันเป็นเรื่องของสถานีโทรทัศน์นี่ ทำไมหรอ เปล่าแค่ดูดิน่ารักชิมมันเยอะเลยจิกจิ้มแก้ม เหมือนว่า ผมเหมือนว่าจะมีคนรู้จักเฉยๆอะครับ อ๋อคนที่เคยทำงานด้วยเมื่อก่อนน่ะเหรอ ก็จริงนะก็เคยเล่นละครอยู่เหมือนกันนี่ ก็อาจจะมีคนรู้จักอยู่บ้างก็ได้นะแต่เธอรู้สึกทรมานที่จะได้เจอคนรู้จักเหรอ ครับ คือ เข้าใจนะเพราะข่าวลือไม่ดีที่ไม่ดีใช่ไหมล่ะ
แต่วันนี้ไปสถานีคงจะมีโอกาสเจอกับโซฮาใช่ไหมครับ
คิมโซฮา
ใช่ครับโซฮาเป็นเพื่อนผมเอง
โอ้โหน่ารักโคตร ตาสีเหลืองนี่เป็นญาติกับเอสหรือเปล่าเอสเดเอลิกอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวโอ้ย เป็นนักแสดงเด็กเหมือนผมและแสดงเก่งมากเลยมากๆอ๋อเหมือนว่าจะเคยเจอนะ ไปเคยเจอตอนไหนเนี่ย ถ้าเจอก็คงจะดีนะเป็นเพื่อนกันนี่ ครับ แต่ถ้าเจอคิมโซฮาต้องเข้าไปขอโทษเขาก่อนครับ ขอโทษอะไรเหรอ
ผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันแต่เขาเล่ากันว่าผมจะแย่งบทของโซฮา
อุ้ย
นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นผมต้องเข้าไปขอโทษครับ
เธอก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหรอ ครับผมไม่รู้ เนาะ แต่เขาว่ากันว่าผมจะแย่ง อาจเป็นเพราะอย่างนั้นอะครับหมายความว่าไงวะ เดี๋ยวสายนะครับ รีบไปเถอะ เฮ้ยเหนื่อยแล้วไข้ เหนื่อยกับไอเรื้อรัง ไอมาเป็นอาทิตย์ I love you นะคะอึนจ้า คัด โอเควันนี้พอ วันนี้แค่นี้พอ ฮะ การถ่ายงานวันนี้จบลง เห็นสั่นๆด้วยเป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อครับ ไม่ได้แสดง นานอะครับ แต่คิดว่าดีกว่าที่ผมคิด นึกว่าเธอจะเสียใจที่ได้รับบทเล็กๆซะอีก ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ได้รับบทตัวเอกอะ ไม่เลยครับ แค่ ได้มีโอกาสแสดงแค่นั้นก็ดีใจแล้ว ดีแล้วล่ะ เนี่ย เล่นได้โอเคเลยนะ เอ๊ะผู้กำกับครับ ถ้ามีโอกาสอีกร่วมงานกันอีกครั้งก็ดีนะ จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ ดีใจด้วยนะ ครับ โอเค ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันดี เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงแล้วกัน มีอะไรอยากจะกินเป็นพิเศษหรือเปล่า แหม ก็ต้องเลี้ยงนี่เป็นผู้จัดการไม่ใช่เหรอ แล้วดูเด็กตัวแค่นี้จะให้เขาจ่ายไงอ่ะ กินอะไรดี อยากกินอะไรก็บอกมา ขนมปัง นี่ชอบกินขนมปังมากๆเลยนะเนี่ย ก็ขนมปังที่พี่เคยให้ในวัน ตอนฝนตก มันอร่อยมากอร่อยมากจริงๆอะครับ หลังจากนั้นมา ผมก็ชอบขนมปังมากที่สุดเลย เหรอ งั้นระหว่างกลับบ้านเราแวะร้านขนมปังแล้วกันนะ เฮ้ยผู้กำกับนี่ไม่เคยได้ยินข่าวลือเหรอเนี่ย ช่างเถอะปกติเขาเป็นคนไม่เคยใส่ใจอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนี่ ถึงจะไม่สนใจแค่ไหนก็เถอะ ใช้เด็กๆแบบนั้นได้ยังไง ควอนคาอึน ซึ่งมีชื่อโด่งดังว่าเป็นคนนิสัยไม่ดี แค่นี้ก็จะแย่ละ ดูมันนินทา <coughs> ฉันได้ยินเสียงนินทา ที่มีชื่อเนียในหมู่สตาฟบุคลากร นินทาเนียกันอยู่เหรอ ก็เห็นบอกว่าจะพาเด็กที่พอแสดงได้ มาใช้ในวันนี้ฉันลุ้นแทบตายว่าเป็นใครพูดตรงๆ ถ้าเป็นคนคาอื่นแล้วก็แอบเสียใจเบาๆอ่ะนะ ก็ใช่น่ะสิ ข่าวลือของเขานะโด่งดังจะตายก็รู้อยู่ แต่ทั้งที่เขาก็รู้ว่าเราได้ยิน แต่ก็ยังคงพูดจาเสียงดังเพื่อให้เราได้ยินต่อไป แค่มีความสามารถมีประสบการณ์แล้วยังไงอ่ะ มันมีอีกหลายอย่างที่ถึงมีความสามารถและประสบการณ์ก็ยังทำไม่ได้ นี่ อะไรเนี่ย เชียร์คาอื่นยั่วให้โต้เถียงวางแผนร้าย ไอ้วางแผนร้ายนี่คืออะไรวะ เออ <laughs> ไหนๆดูดิ ผู้กำกับคะ สตาฟและผู้ประสานงานเขาพูดจาไม่ดีกับนักแสดงของดิฉันค่ะ ฮะ อุ้ย นี่พูดอะไรของเธอ เขาบอกว่าผลงานของผู้กำกับคราวนี้พังแน่ๆ อะไรนะ แล้วก็บอกว่าผู้กำกับเป็นคนโง่ที่ไม่แคร์คนรอบตัว นี่คุณผู้กำกับไม่รู้สิ่งที่คนอื่นเขาพูดกันทั่วจริงเหรอคะ คุณผู้กำกับคะจริงเหรอคะ จริงเหรอคะ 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 ใครพูดแบบนั้น สองคนนี้ค่ะ พวกเราพูดแบบนั้นตอนไหนอะตะกี้ไงอะ ว่าผู้กำกับเป็นคนไม่สนใจผู้กำกับไม่เคยได้ข่าว จนมาใช้เนียในการแสดง จนผลงานครั้งนี้ต้องพังแน่ๆผู้กำกับคะนี่ไม่ใช่การพูดจาไม่ดีอีกเหรอคะ อะไรนะ พูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ อ้าวสรุปคนนี้ผู้หญิงเหรอ อะไรเนี่ย พูดคล้ายกับอย่างนั้นแต่ไม่ได้นินทาด่าผู้กำกับเลยนะ อะไรกันทำไมประเด็นเดียวกันแต่สามารถแยก ความหมายออกไปได้อีกอย่างอะเนี่ย โอ้พี่เก่งจังเลย สามารถใช้คำพูดเดียวกันแต่แยกความหมายออกไปอีกอย่างได้ด้วย เหมือนจะถูกแต่ก็ไม่ถูกอะ พูดอะไรของเธออีกเนี่ย ไม่มีอะไรครับ เพราะพี่แท้ๆเลยผมเลยหายเครียดเลย
พี่สาวครับ ผมจะตั้งใจมากขึ้นกว่านี้ จะตั้งใจมากจริงๆ และจะไม่ทำให้พี่เสียใจในภายหลัง
ยินดีที่ได้ฟังคำพูดนั้นนะ งั้นเราไปที่ร้านขนมปังกันเถอะ
คาอึน
เฮ้ยเสียงน่ารักนะเนี่ย เอ๊ะ จู่ๆก็มีเด็กชายเข้ามาหาเนียจนสะดุ้งตกใจ แต่งตัวได้แบบว่า
ทำไมนายถึงมาอยู่ในสถานีโทรทัศน์ นายไม่ได้จมหายไปจากวงการนี้แล้วเหรอไง
คือว่า
นี่นายดิ้นรนเข้ามาอีกแล้วงั้นเหรอ
คิมโซฮาคือ
หนวกหูนะ
เอาไม่พูดจาอย่างนี้อ่ะลูก
ฉันไม่ต้องการพูดอะไรกับนายอีก ฉันไม่อยากจะอยู่กับนาย
เด็กผู้ชายพูดจายั่วโมโหใส่แล้วก็เดินออกไป เนียเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
สงสัยว่าโซฮายังโกรธผมอยู่
ผมต้องไปขอโทษ ผมไม่ได้จะทำแบบนั้นจริงๆ ผมต้องเข้าไปขอโทษ เพื่อนของเธอที่ว่าคนนี้สินะ
ครับเพื่อนผมเอง เป็นเพื่อนคนเดียวของผม
ดูยิ้มสิ หวังว่าจะดีกันนะ
อยู่แล้วครับ ผมจะขอโทษเขาสักวัน และจะกลับมาสนิทกันเหมือนเดิม
โอเค งั้นเพื่อเพิ่มพลังเราไปซื้อขนมปังกันเถอะ โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับกิบปุริในเกม Star Project ในเรื่องของ ยุน เอ้ยไม่ใช่ ในเรื่องของคาอึนหรือว่า <laughs> พอดีเมื่อกี้กำลังไอ้นี่อยู่ กำลังอะไรนะ แปลงไฟล์ของยุนอยู่เนาะ <laughs> มึนเลย โอเค เรื่องของคาอึนหรือว่านี่ของเรานั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้ถึงตอนที่ 4 กันแล้ว เราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ โอเค ไปดูกันเลย โอ๊ย เดี๋ยวนะ นั่นไง พอดีเมื่อกี้กิฟ ไอ้นี่อยู่ โอ๊ยโอ๊ยอย่าดังเกิน อย่าดังเกิน ว่าแล้วเชียว พอดีเมื่อกี้กำลังดู อะไรวะ อ๋อ ชิงร้อยชิงล้าน ย้อนหลังอยู่นะคะ แล้วเสียงเพลงมันกลบ โอเค ถึงเวลาที่ต้องออกแล้ว แต่นี่หายไปไหนไม่รู้ ไม่มีเสียงตอบรับเลย หรือว่าจะหลับเพลินนะ เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก เนี่ย อยู่หรือเปล่า ยังนอนอยู่เหรอ ฉันจะเข้าไปข้างในแล้วนะ เสียง ไม่ต้องบอกขนาดนี้เลย เอ๊ะ เนี่ย ท่าทีที่อยู่บนเตียงดูไม่ปกติมากๆ ป่วยเหรอ เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ เมื่อกี้ <laughs> เห็นหน้าอื่นๆนี้แล้วอยากจับโกรธจริงๆเลย ฉันลองจับที่หัวของเนียดู เฮ้ย ร้อนมากเลยอ่ะ อ้าว คราวที่แล้วเป็นเราป่วยแล้วไม่อยู่ดูแลเรา อันนี้เป็นเนียป่วย โอเค โอเค ได้อยู่ โรงพยาบาล ต้องไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้เลย ปั๊ม ทำไมมันมีคัดช่วงเยอะจัง <sighs> นี่ นี่ค่ะ นี่เป็นใบสั่งยา เห็นคุณหมอบอกว่าเขาเครียดหนักเกินไป ไม่สมกับเป็นเด็กเลย ช่วยให้ความสนใจกับเขาด้วยนะคะ แงะ ตกลงเราพาเนียไปโรงพยาบาลหรือเราไปเองเนี่ย กลับมาจากโรงพยาบาลแหละ ก็แล้ว ทานยาก็แล้ว แต่ก็ยังดูป่วยๆ เครียดเหรอ ก็ไม่แปลกหรอก ไหนจะเครียดเรื่องคิมโซฮาน ไหนจะเรื่องบรรยากาศโดยรอบ หรือว่าต้องลดไข้ก่อนดี ฉันเดินไปที่ห้องน้ำเพื่อที่จะหาผ้า ชุบน้ำมาละลายความร้อน เอ๊ะ ในที่สุดเนี่ยที่ป่วยหนัก มาเป็นเวลานานก็ลืมตาขึ้นสักที ดีขึ้นแล้วเหรอ เอ๊ะ เนียมองหน้าฉันด้วยความตกใจแล้วค่อยๆเอามือขึ้นไปจับที่หน้าผาก ผ้าชุบน้ำ
พี่สาวจะอยู่ข้างๆผมตลอดเลยเหรอครับ เพื่อที่จะดูแลผมเหรอ
ไม่เห็นแปลกเลย คนป่วยหนักก็ต้องมีคนดูแลอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นแปลกเหรอครับ เป็นครั้งแรกที่มีใครอยู่ข้างๆเวลาผมป่วย โหตายแล้วพ่อแม่เอ้ย โอ๊ย ไม่มีใครดูแลนั่งสารจริง แม้จะป่วยหนักมาก แต่ผมก็มีความสุขจังครับ เป็นครั้งแรกเหรอ เออ จริงด้วยสิ ฉันได้ยินมาว่าเป็นเด็กกำพร้า
ตอนที่ผมเด็กๆ คุณแม่หนีออกจากบ้านครับ และอีกไม่นานหลังจากนั้น คุณพ่อก็เสียชีวิต
อ้าว
ตอนที่คุณพ่อผมป่วยหนัก ผมอยู่ข้างๆเขาตลอดเลย ผมว่าคุณพ่อของผมต้องรู้สึกเหมือนกับผมตอนนี้แน่ๆเลยครับ การที่ใครสักคนอยู่ข้างๆ มันทำให้ได้กำลังใจแบบนี้นี่เอง ผมดีใจมากเลยครับ ที่ได้เจอพี่ในวันนั้น เพราะการที่รู้จักกับพี่ทำให้ผมได้รู้อะไรหลายๆอย่างเลย
แต่วันนั้นทำไมถึง นั่งอยู่หน้าบริษัทเหรอ ไม่รู้สิครับ ผมพยายามตามหาซอยที่ผมแยกกับคุณแม่ แต่สุดท้ายก็ไม่เจอ อ๋อ หนูจะตามหาคุณแม่ที่หนีจากบ้านไปเหรอลูก ผมพยายามนึกแล้วนึกอีก แต่นึกไม่ออกเลยจริงๆ ผมก็เลยนั่งเพราะผมท้อ และที่นั่นที่ผมนั่งลงก็คือที่นี่อะครับ กำลังคุยกันเรื่องเคร่งเครียดมากๆ แต่ใครสักคนก็กดกิ่ง ใครกันเนี่ย ช่างมาได้เหมาะเจาะจริงๆเลย อ้าวกูตายแล้ว อีพูดอะไรไปอ่ะ เอ๊ะ ผมเหรอครับ ใช่งัก สวัสดีจ้ะหนู ไม่ไหวนะ โอ้ เอิ่ม เอ๊ะ คุณลุงร้านขนมปัง ฉันได้ยินมาว่าเธอป่วย ฉันก็เลยมาเยี่ยมเจ้า เขาว่ากันว่าสุขภาพคนเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าป่วยและแบบนี้ <laughs> อะไรนะ ถ้าป่วยแบบนี้ก็ห่วง ฮะ ห่วงสิจ๊ะ นี่คือของฝาก <laughs> ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยเนาะเราโอเคแต่ นะ เห็นว่าเธอชอบกินขนมปังล่อๆมากๆเลย ขอบคุณครับ ไม่เวลาแบบนี้ไม่ใช่ ฮะเวลา แบบนี้ไม่ใช่ทำหน้าแบบนี้แต่ต้องยิ้มเบิกบานเหมือนกับเด็กๆครับ แต่ก็ยังดีนะที่อาการดีกว่าที่คิดไว้ อ๋อไข้กำลังลดพอดีนะคะแต่คุณลุงคะ คนอื่นเขาไม่มองคุณลุงแปลกๆหรอกครับที่ลุงเปิดร้านขนมปัง แบบไม่มีใครนินทาลับหลังหรอกครับ เดี๋ยวฉันไม่กล้าเข้าอ่ะเอ๊ะแต่ถ้าอร่อยก็อีกเรื่องนึงคงอร่อยแหละมั้ง ก็แน่นอนก็แน่นอน <laughs> ทำเสียงไงดีวะเสียงลุง ก็แน่นอน มันก็มีบางคนที่ไม่ได้รู้จักฉันดีแล้วก็ไปพูดอะไรลับหลังอยู่ก็ไม่รู้น่ะ <laughs> จะบีบจมูกทำไมวะ แต่ก็ไม่เห็นจะต้องสนใจเลยนี่ เอ๊ะ ฉันเริ่มทำงานก็เพราะฉันอยากทำให้ พี่ชายของฉันได้กินขนมปังที่อร่อยๆแล้วฉันก็ชอบงานนี้มากๆฉันสามารถรักษาพี่ชายของฉันและร้านขนมปังได้ฉันยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะ ถ้าฉันแข็งแรงฉันก็สามารถรักษาทุกๆคนได้ งั้นฉันว่าฉันคงต้องกลับก่อนแล้วล่ะ ทิ้งร้านไว้นานเกินไปคงจะไม่ดี ดูลุงแม่งตาหวานหวานไม่ไหวนะ โกนหนวดนั่นหน่อยได้ไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาหา รีบกลับเถอะคะ จ้า ไว้วันหลังเราจะมาเจอกันในสภาพที่แข็งแรงกว่านี้นะหนุ่มน้อย โอ้โหโหลุงคุณลุงรีบกลับร้านของเขาไป เอ้ย คุณลุงเป็นคนที่เท่มากๆเลยล่ะคะ ทำขนมปังที่สุดแสนจะอร่อยด้วย เขาเป็นคนดีมากๆเลยล่ะ
ผมตัดสินใจแล้วครับ
จ๋า
ผมจะเป็นคนแข็งแรงเหมือนกับคุณลุงร้านขนมปัง
ฮะ
ถ้าผมแข็งแรงกว่านี้ ผมคงจะสามารถรักษาสิ่งที่ผมรักได้
ได้รับความมั่นใจ มากขึ้นแล้วใช่ไหม เธอดูมากมุ่งมั่นมากขึ้นเยอะเลย
<laughs> ครับ เป็นเพราะลุงร้านขนมปังแท้ๆ
แล้วพอฉันล่ะ
ผมจะกินขนมปังที่คุณลุงเอามาให้หมด และผมจะสร้างกล้ามให้เหมือนขนมปัง
โห เดี๋ยว ฮะ ถ้าผมตั้งใจกินและออกกำลังกายผมจะต้องแข็งแรงเหมือนกันใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาว่าสัญลักษณ์ของผู้ชายที่แข็งแรงก็คือกล้ามไม่เอา เป้าหมายของผมคือลุงร้านขนมปังเดียว เป้าหมายหุ่นด้วยเหรอ เธอได้ยินมาจากใครกันเนี่ย เดี๋ยว ไม่เอานะหุ่นแบบนั้นน่ะ คือกล้ามมันน่ากลัวเกินไปนะลูกเอ๋ย เนี่ยลุกขึ้นแล้วก็มากินขนมปังที่คุณลุงฝาก มาให้กินเกินคือ อยากมีกล้ามแบบขนมปังจริงๆเหรอ นี่พูดจริงใช่ไหมยะ เอาละค่ะโมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับ Gibpuri ในเกม Star Project ในเรื่องของคาอึนหรือว่าเนียของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้มาถึงในเรื่องบทที่5กันแล้วอ้อยพูดรีบพูดเร็ว โอเคเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่สตูดิโอนั้นเต็มไปด้วยคนที่เตรียมงานกัน คงใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะเริ่มนะ ดีแล้วล่ะคะ จะได้มีเวลาอ่านบทเพิ่ม ดีๆ ทัศนคติแบบนี้การทำตัวแบบนี้เป็นสิ่งที่สำคัญดีมากๆเลย ก็งานครั้งนี้กว่าจะได้มาลำบากไม่ใช่หรอครับ ผมดีใจจะตายที่ผมมีโอกาสทำงานแบบนี้อยู่ เฮ้อฉันละไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าข่าวลือเรื่องของเธอมันมาจากไหนกันทั้งที่เธออาจจะเป็นเด็กดีขนาดนี้ สงสัยผมคงทำอะไรผิดละมั้งครับ ถ้ามีใครสักคนบอกว่าผมทำอะไรผิด ผมก็จะพยายามแก้ แต่ผมไม่รู้เลยจริงๆ
เอ๊ะ คาอึนเหรอ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
ใครอ่ะ นั่นน่ะสิคิดในใจอยู่ อ๋อแม่ของคิมโซฮา แม่ของคิมโซฮาเหรอ
อะไรกัน นี่เธอมาทำอะไรที่นี่นะ คราวนี้จะแกล้งลูกฉันด้วยวิธีไหนอีกฮะ
ทำไมรู้สึก หมั่นไส้ไงไม่รู้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ไม่งั้นเหรอ งั้นคนที่ไม่มีแม้แต่บริษัทสังกัดเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ก็ ผมย้ายบริษัทอะครับ ก็เลยได้มีโอกาสกลับมาทำงานใหม่
ย้ายบริษัท ข่าวของเธอแย่ขนาดนี้ยังจะมีบริษัทไหนกล้ารับเธออีกงั้นเหรอ
ทำไมแล้วทำพูดแบบนี้ด้วยวะ
ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าคราวนี้เธอใช้วิธีอะไรอีก หรือเธอจะใช้ใบหน้าที่แสนใสซื่อของเธอหลอกเขาอีกแล้วใช่ไหม
เข้ามาตบกูเลยไหม ไม่นะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่แบบนั้นจริงๆ
นี่ทำอะไรอยู่เหรอ
คิมโซฮา
อ้าวลูก
เอาอีนี่
แม่ไปพูดกับเขาทำไมครับ
อ๋อ ก็พอดีว่าแม่เห็นเขาเข้ามาอยู่ในสถานีนี้ไงจ๊ะ แม่แค่รู้สึกตะลึงเฉยๆน่ะ
แม่ไม่ต้องสนใจหรอก การที่แม่มาอยู่กับคนแบบเนี้ย มันทำให้ผมรังเกียจมากกว่า
อ้าวอีเด็กเวน
ลูก ลูกจ๊ะ ลูกโกรธแม่เหรอ ทำไมเหรอลูก
เปล่า ผมไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องโกรธแม่หรอกครับ
ยิ้มก็น่ารักอยู่นะแต่นิสัยอะไรของหล่อนเนี่ย
ผมก็แค่ รังเกียจที่จะต้องมาเจอคาอึนในสายตาของผม
ไปขี้ไปอีเด็กบ้า
โอเคค่ะงั้นเราย้ายไปที่อื่นกันเถอะนะจ๊ะ แม่ว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าไปกันเถอะลูก
ครับ
ดีไปพ้นๆเลยไป คู่แม่ลูกคนนี้ก็เดินออกไปนี่มันอะไรกันสองแม่ลูกคู่นี้จู่ๆก็มาหาเรื่องเองแล้วก็มาสรุปเองแล้วก็มาเดินไปเฉยๆเลย ฮะ สวยไหมคะ
คุณแม่ของโซฮานะครับ เขาสวยมากเลย พี่สาวว่าไหมครับ
ไม่
เขาอยู่ข้างๆโซฮาตลอด ดูแลอยู่ตลอด เขาช่วยและปกป้องโซฮาไม่ให้มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น คุณแม่ควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ จริงๆ ผมว่าผมชอบแม่ของโซฮามากกว่าตัวโซฮาอีกนะครับ ผมแค่คิดว่าถ้าหากผมมีแม่เหมือนกับแม่ของโซฮาก็คงจะดี ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้โซฮารังเกียจผม ผมเพียงแค่ใฝ่ฝันอยากจะมีบ้างแค่นั้นเอง
หา โอ้ยปวดใจจริงเลย เฮ้ยฉันขอถามอะไรหน่อยสิอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอกับคิมโซฮาห่างกันเหรอ ผมไม่รู้เลยจริงๆครับ คือคิมโซฮาเขาปฏิเสธ บทที่เข้ามาหาเขาแล้วต่อมาผมก็ได้รับบทนั้นแทน แต่คิมโซฮากระจายข่าวว่าผมแย่งบทนั้นไปจากเขา จากเขาไปทั้งๆที่เขาบอกจริงๆนะครับว่าเขาติดงานอื่นเขาเลยไม่สามารถจะเล่นบทนั้นได้จริงๆแต่ข่าวออกมาว่าผมแย่ง จากเขามา ว่าอีเด็กนั่นมันอิจฉาเนียนนี่เนียนน่ารักกว่าดังกว่าหรือเปล่าก็เลยแบบวางแผน แต่เด็กทำไมมันอย่างนี้วะ อะไรกันไร้แต่เด็กก็ไม่ไหวนะลูกเอ้ย นี่มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แต่คนอื่นๆเขาบอกว่าผมทำผิด เฮ้ยแล้วก็ คิมโซฮาวก็ว่าผม อะไรนะ ก็เลยสรุปว่าผมคงทำผิดจริงๆมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ผมทำผิด นี่มันจะบอกว่าใส่ซื่อก็ไม่ได้นะเนี่ย <laughs> นั่นสิต้องบอกว่าโง่ <laughs> หรือว่าเนี่ย ถ้ามีลุงแปลกหน้ามาหาเธอแล้วบอกว่าฉันจะซื้อลูกอมให้นะมากับฉันเธอจะทำยังไงเหรอ
โอ้
ทำไมต้องโหขนาดนั้นน่ะ โห
ให้ลูกอมกับเด็กที่ไม่รู้จักด้วย
เออ
<laughs> เป็นลุงที่ใจดีจริงๆเลย
โอ้ตายแล้วกูจะบ้าตาย นี่ฮะ โอ๊ย
ว้าให้ของกินฟรีๆด้วย
จะดีดหน้าผากเธอสักทีดีไหมเนี่ย
ถ้ามีคนแบบนั้นมาหาผม ผมก็ต้องไปหาเขาสิครับ
โอ๊ย โอ๊ย นี่เธอมันจะใส จนเกินไป หรือใสจนไม่คิดอะไรเลย เดี๋ยว นี่เธอมันจะใสจนเกินไปหรือใสจนไม่คิดอะไร อะไร หรือใสจนคิดอะไรไม่เป็นนะฮะ เฮ้ย เด็กคนนี้นี่ ถอนหายใจ เออ เออ จริงๆก็เดี๋ยวนะปกป้องความใสซื่อนี้ไว้ สั่งสอนคนโง่คือความชั่วร้ายในสังคมชอบลูกอมหรือชอบฉันนะล่ะ เดี๋ยวนะ จริงๆจะตอบ <laughs> อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ได้ถ้าเธอเดินตามไปเพราะแค่ให้ลูกอมแล้วฉันล่ะแล้วฉันล่ะ เอ๊ะทำไมพี่ทำไมหรอครับ ก็ฉันให้ขนมปังเธอนี่เธอจะลืมฉันแล้วก็เดินไปหาลูกอมเฉยๆเลยเหรอฮะ อ๋อมันตีความแบบนั้นหรอกเหรอครับ เธอทำแบบนั้นได้ยังไงอ่ะหรือเธอจะบอกว่าเธอชอบลูกอมมากกว่าขนมปังอ่ะ ไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้น ผมชอบขนมปังมากกว่า เหมือนไป <laughs> ชดเด็กเลย <coughs> โอ้ยเสลดติดคอ แล้วก็ชอบพี่ที่ผมรู้จักอยู่แล้วมากกว่าคุณลุงแปลกหน้าอยู่แล้วครับ จริงนะจริงๆนะ ครับ เนี่ยตอบอย่างมั่นใจเลยแต่แอบรู้สึกว่าการสนทนาในครั้งนี้มันดูแปลกๆนิดๆนะ เอาเถอะตอนนี้จะใสหรือไม่ใสก็ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอะไร สรุปแล้วข่าวของเนียมันแย่ขนาดนี้ก็เพราะว่าคิมโซฮางั้นเหรอ ไม่ครับไม่คือผมทำอะไรผิดจริงๆผมมันก็เลยเป็นแบบนี้ พอเลย โอเคฉันต้องหาวิธีแก้ไขล่ะผมว่าผมคงจะผิด หยุดพูดไปได้เลยเนี่ย คงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเอ้ย